สวัสดีนะครับผม สวัสดีกับวันฝนตกๆด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ เป็กเบนบอย สุทนนะครับ นี่ <laughs> เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า เย็นๆแบบนี้จะสตาร์ทติดกันหรือเปล่า มาสุทน
ไม่ติดอ่ะ มั่นใจเลย
มั่นใจเลยใช่ไหมทุกทีติดไหมนะ
พี่ติดครับ
ทุกทีติดเนาะ
ถ้าไม่ตากฝนนะ
อ๋อธรรมดาตากฝน แล้วก็จะฉุดอย่างเดียว แก๊สไม่มี
ทุกคันเลย
อันนี้ก็ฉุด โอ้
ถ้ามีแก๊สไม่ต้องฉุด
สำหรับรถของเป็กก็ใช้5นะวินนะ5นะครับ5 5ครึ่งปั่น8นี่นะครับ5ครึ่งปั่น8นะครับทั้งหมดเลยนะครับหมดทั้ง3คันนะครับยกเว้นสุทน 5.3โอเคถามให้แล้วนะครับ แล้ววงอันนี้วง27กี่ใบวะเนี่ย13
ตั้ง14
โอ้13ตั้ง14นะครับ
ไม่แรงห้ามตั้ง14นะ
กว้าง9ดึงลงเลย ก็จะทุรักทุเลหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับ ฝนมันตก ถ้าเกิดว่าปกติแล้วก็ หมุนติดนะครับคันของ เป็กพี่เป๊กก็หมุนติดสุทนก็หมุนติดแต่ว่าของเบนเขาต้องฉุดนะครับ
ดูที่ป้าย
<laughs> อยู่ หนักนะครับ
เขาพาเขาไปเลย
เดี๋ยวพี่เป๊กก็จะไปหาช่างเปิ้ลนะครับ เดี๋ยวผมจะไปด้วยนะเป๊กนะไปด้วยเดี๋ยวเห็นว่าช่างเปิ้ลเขา จะเอา เทอร์โบป่ะเทอร์โบลองกับโครงสยามลองกับโครงแข่งนะครับ แล้วก็เครื่อง ที่มีคาบูของเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่สันจะลองไปดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ เฮ้ยติดแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ เอา เข็น อยู่ละมั้งเนี่ย เอา โอ้มันเกาะขาตั้ง ขาตั้งมันเกาะขาตั้ง มันเกาะขาตั้งนะมันเลยไม่ไปนะครับ ดูคันของพี่เป๊กก่อนเลยนะครับ ใช้เวลาฉุดนานหรือเปล่านะครับ ปกติแล้วหมุนติดนะครับสำหรับรถของพี่เป๊กนะครับ ติดง่ายนะครับติดละ ติดง่ายนะครับ เสียงดีมากนะครับ ต่อไปก็ของสุทนนะครับ สุทนคนขี้โมนะครับ เอา เฮ้ย วันนี้มาเป็นไอ้หนุ่มจอห์นเดียเลยนะครับเนี่ย สำหรับสุทนนะครับเพราะว่าสายเขียวนะครับ เสื้อก็เขียว <laughs> คันนี้ฉุดไม่ได้นะครับเพราะว่ารถ มันเป็นรถคาร์ด มันยากนะครับมันไม่เหมือนกับรถลูกเตะเนาะรถลูกเตะเราสามารถ ค่อยๆเลี้ยงลูกเตะได้นะครับถ้าเกิดว่ารถคาร์ดมันต้องปล่อยไปเลยนะครับ ได้ไหม หรือว่าจะลองดู นะ มันเลียคาร์ดไม่ได้นะครับ นะไปอย่างเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยชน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  ต้องกิ้ง โอเคกิ้งล้อเอานะครับ
เอ้าแล้วก็ไม่ยกขาแล้ว เอามาเลยเอา เฮ้ยเล็กไม่เป็น
ได้เอากดหางเอา นึกว่าเราจะไม่ได้ โอ้ยแค่นี้ก็ต้องฉุดอ่ะ หมุนเอาก็ได้หรอกเนี่ย ได้แล้วของเบนนะครับ เบนรู้สึกว่าจะเอาเรื่องกว่าเขานะครับ
ง่ายแล้วง่ายปะ
ติดง่ายหมุนหน้าก็ติดอ่ะ
ไม่ติดหรอก
ทำไมไม่ติดล่ะ
ไม่ติด ไม่รู้ หมุนไม่ติดผมหมุนแล้ว
หมุนแล้ว
ได้ที่สั่นควงแล้วนั้นน่ะ
ไปแล้วไปแล้ว ไม่นะครับ สายพานไม่ ของเบนนะครับ อันนี้ น่าจะติดยากกว่าเขานะครับ ติดง่าย ติดง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นของพี่สันนี่ฉุดนี่ เอาเรื่องนะครับ อะไรติดถือว่าติดง่ายเลยนะฉุดก็ไม่ได้ว่าฉุดยากนะครับ ไปเรียบร้อย โอเคเดี๋ยว วิดีโอชุดนี้จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวตอนย่ำนาเดี๋ยวดูคลิปหนึ่งเนาะ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ